Wrong Floor is a short 15 minute first person horror game. Wrong Floor เป็นสั้น 15 นาที first person สยองขวัญเกม ลิฟต์กับตัวละครผู้เล่นหลักเนี่ยตกลงไปที่ชั้นใต้ดิน แต่ว่าใครสักคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ จะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ หมายถึงเราตกลงไปแล้วเขาก็คนที่อยู่ชั้นใต้ดินเขาไม่ค่อยชอบใจหรอ Can you get out of this terrible place? แน่นอนกูออกได้เลยกูกดปิด กราบสวัสดีท่านผู้ที่หลงเข้ามาดูทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมในเกม Wrong Floor ผิดชั้นนะฮะก็ไปโหลดมาฟรีเลยเมื่อกี้เป็นคลิปแรกนะฮะที่ทำมาเปิดช่องของผมเลยโดยเฉพาะ คือตอนแรกนั่งคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมอะไรดี เกม Minecraft ดีไหมก็ไม่เอานะฮะอยากได้เกมที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจหวยเลยมาลงเกมนี้กูโอเคเลยกูปิด camera check ด้วยกูรู้เลยมันเป็นยังไง เกมแรกกูมาก็เอาเลยนะฮะเป็นเกมผีเลย ไม่ค่อยอยากเล่น <laughs> กูไม่อยากเล่นนะ Better use the elevator จะดีที่สุดถ้าเราใช้ลิฟต์โอเคเฮ้ยแต่ว่าผมไปอ่านมาในเว็บใช่ป่ะเว็บเริ่มเกมเมื่อกี้มันบอกว่าเนื้อเรื่องของเกมก็คือเราเข้าไปในลิฟต์แล้วลิฟต์มันก็ตกไปที่ชั้นใต้ดินนะกูไม่เข้าได้ไหมกูเข้าห้องได้ป่าวะอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงเหมือนคนกำลัง อ้ออะไร กูปิดลิฟต์เลยกูไม่สนแล้วกูอุ้ยเสียงลิฟต์มันก็นะเอ้าผมกดตัว L แล้วมันเป็นบุคคลที่หนึ่งเฉยเลยวะอะไรวะเดี๋ยวโอ้ <laughs> กูไม่อยากเล่นแล้วโอ้โหโอ้โหบรรยากาศเอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อแล้วหมุนไฟฉายอูเกมนี้แม่งไม่มีไฟฉายกูเหรอวะเนี่ยกูต้องมานั่งหมุนโคมไฟเองเนี่ยนะมันใช่เรื่องอุ้ยไม่อยากไปอ่ะเข้าห้องดีกว่าเปิดไม่ได้ด้วยครับคุณมึงไปไหนแล้วมึงหมุนไปนู่นดิอุ้ยไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเสียงอะไรมันดังอยู่ข้างหูผมเลยเนี่ยเสียงอะไรอ่ะกูไม่เล่นแล้วได้ไหม <laughs> กูกดซูมกูซูมดูบุหรี่เลย <laughs> เฮ้ยไม่อยากเล่นแล้วจริงๆก้มหน้าเล่นเลยเนี่ย <laughs> อ้ายกูไม่อยากเล่นแล้วคือผมไม่เคยดูคนอื่นเล่นมาก่อนอะแบบคือให้เห็นผ่านๆจริงๆอะผมเลยไม่รู้ว่าผมต้องเล่นยังไงอะมึงหยุดหายใจลดต้นคอกูได้ไหมเนี่ยโอเคกูต้องไปทางไหนวะแป๊บนึงเฮ้ยหมุนดิเฮ้ยหมุนให้มันถูกที่หน่อยนั่นแหละ โอ้โหเงากู ปุ่มอะไรอะ ต้องเปิดเครื่อง generator list นะฮะ อุ้ยเอานั่งไงมีทางไปต่อ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย ศพใครอ่ะ ไม่เล่นเราได้ไหม อี อยู่นานไม่ได้ครับผมไม่อยากอยู่นาน ไม่เล่นเราได้ไหมอ่ะ จริงๆมันกดชิปวิ่งได้นะ เฮ้ยเฮ้ยใครใคร ใครใครเมื่อกี้ไม่รู้ นี้น่าจะไฟฉาย yes ได้ไฟฉายแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้วได้ไหม อุ้ยไฟกระพริบด้วยอะมึง ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยกูกรี๊ดแตกเลยกูกรี๊ดแตกเลย มึงมาอีกกูไม่เล่นแล้วนะ มึงมาอีกกูไม่เล่นแล้วนะไอ้เหี้ยมึงจะมาขนาดนี้กูขอร้องกูขอร้องกูบอกเลย กูไม่ไหวแล้วจริงๆผมไม่ไหวแล้วทุกคนผมขอโทษผม